ฮัลโหล สวัสดีนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ ฟีน่านะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับตัวนี้กันนะคะ หลายคนถามว่ามันเห็นผลไหม โดยส่วนตัวนะคะ ฟีน่าจะบอกว่ายี่ห้อนี้น้ำมันตัวนี้ ลองดูขวดนี้นะ เป็นขวดที่สามีฟีน่าใช้เองจริงๆ คือเนี่ย อันนี้คือเราหมุนนะ อย่างที่ฟีน่าบอกหลายๆ คลิป ตัวนี้ถ้าใครที่จะกดโดยการตั้งขวดให้ยืนนะคะ มันไม่สามารถออกได้ เพราะว่ามันไม่มีหลอด มันไม่ได้มีหลอดลงมานะคะ วิธีใช้ก็คือให้ลูกค้าหงายแล้วก็แบบนี้ 1 2 3 นะคะ วิธีใช้สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อกับฟีน่าเดี๋ยวฟีน่าจะมีให้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้บอกเลยไม่มีผลข้างเคียง ยังไงยังไงลูกค้าจะอายุแค่ไหนจะมีโรคประจำตัวก็ไม่มีผลข้างเคียง หลายคนถามว่ามันเห็นผลจริง ๆ หรือเปล่า บอกเลยโดยส่วนตัวฟีน่ามีสามีนะคะ คือสามีฟีน่าใช้เองจริงๆ ฟีน่าขอยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของตัวเองจะดีกว่านะคะ เราไม่อยากเอารีวิวของคนอื่นมาขายเพื่อความอยู่สบายของเรา แต่เราอยากรีวิวตามที่เรา คือเราได้อะไรมา เราเห็นผลอะไรมา เราก็อยากบอกต่อ เราอยากขายตัวนั้น ซึ่งตัวนี้เป็นน้ำมันนะคะ บอกเลยอันนี้มันหมดแล้วนะคะ มันหมดแล้วอะ่ะ หรือว่า กลิ่นมันหอมนะ กลิ่นมันหอมอ่อนๆบาง คือฟีน่าแยกแยะไม่ถูกอะบางคนสำหรับฟีน่าฟีน่ารู้สึกว่ากลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตหรือเปล่า กลิ่นมันหอมอ่อนๆ ไม่เหม็นคาว <laughs> ไม่เหม็นสาบนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้า ใครที่สนใจอยากเพิ่มขนาด น้ำมันอูฐนะคะ น้ำมันนวดเนี่ยยี่ห้ออันตรายี่ห้อน้ำมันอูฐนะคะ มันจะมี2ขนาด แต่คืออยากให้ลูกค้าให้คะแนนกับตัวเองก่อน ถ้าลูกค้าแค่อยากลองยังไม่อยากเพิ่มขนาดตัวนี้บอกเลยสำหรับคนที่อยากลองเฉยๆใช้ไปแล้วนะคะ จะเห็นผลในด้านไม่ใช่ จะเห็นผลในด้านตึงหน่อยนึง เริ่มที่จะตึง เริ่มที่จะเพิ่มมานิดนึงอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มขนาดจริงๆ แนะนำว่าให้เอาขวดใหญ่นะ ซึ่งขวดใหญ่มันจะชัดเจนกว่า ฟีน่าการันตีมันดี คือขวดเนี้ยปริมาณ 30 มิล ขวดเล็กปริมาณ 10 มิลนะคะ 10 มิลสามารถใช้ได้ประมาณ 7-10 ครั้ง อันนี้คือนับได้เพราะว่าสามีฟีน่าลองเอาขวดเล็กมาใช้นะคะ ไม่รู้แหละใครจะมองว่าเราเป็นคนแบบไหนเราไม่รู้แต่ที่จริงอะเราขายสินค้านี้ฟีน่ารู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แปลกมันก็ไม่ได้เสียหาย มันก็ไม่ได้เสียหายกับใครทั้งนั้นอะใครที่กำลังมองหาสินค้าดีๆ ตัวช่วยดีๆ ที่อยากเพิ่มขนาดโดยที่ไม่อยากไปศัลยกรรมไม่อยากไปฉีดนะคะ ตัวนี้บอกเลยเหมาะมาก ด้วยการนวดเท่านั้น นวดยังไงนะคะ เปิดมา วิธีใช้นะคะฟีน่าจะบอกเลย วิธีใช้แนะนำว่าให้ ลูกค้ายืนนะคะคำว่ายืนเนี่ยทำไมถึงต้องยืนด้วยฟีน่าจะบอกว่าคนที่ยืนกับคนที่นั่งและคนที่นอนนวด ความขยันความเต็มที่ความจริงจังมันไม่เหมือนกันฟีน่าก็เลยอยากสอนให้ลูกค้าเห็นผลได้เร็วได้ดีเหมือนที่สามีฟีน่าใช้เหมือนที่คนอื่นใช้นะคะ วิธีใช้ก็คือกด 1 2 3 นะคะ แล้วเอามานวดนะคะ วิธีนวดก็คือ ลูกค้าชอบถามคำถามนี้ก็คือฟีน่านวด น้ำมันสามารถโดนหัวได้หรือเปล่า คือมันสามารถโดนได้ แต่ประเด็นคือคำว่านวดลูกค้า สมมุติว่าอันนี้หัวนะ อันนี้แท่งลูกค้านวดแบบดึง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 แบบเนี้ย ดึงดึงแบบเนี้ย ตรงที่แท่งก็พอนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปนวดถึงหัว นะ และก็แนะนำว่าให้นวดจนถึง 15 นาที ดูนาฬิกาด้วยนะคะ นวดให้ถึง 15 นาทีหรือ 20 นาทีเบาๆหน่อยเฮ้ เฮ้เบาๆหน่อย จะบอกนะคะว่าให้นวดสักประมาณ 15 นาทีหรือ 20 นาที จนถึง 15 หรือ 20 นาทีเนี่ย น้ำมันที่ลูกค้ากำลังนวดอ่ะมันเริ่มมันแห้งมันซึมเข้าด้านในผิวแล้ว บอกเลยไม่มีผลข้างเคียง ถ้าสินค้าเป็นสินค้าอันตราย สินค้าตัวนี้คงไม่สามารถอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ทุกคนที่เป็นลูกค้าของเราก็คงจะแบบฟีน่าทำไมพี่เป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะ นะคะ บอกเลย ฟีน่าจะพูดถูกหรือพูดผิดอะไรก็ตามเนี่ยแนะนำอยากให้ลูกค้ามองเห็นในความแบบตั้งใจที่เราอยากเสนอไม่ใช่ว่า น้ำมันใหญ่ยาวใหญ่ยาวอย่างเดียวคือใหญ่ยาวแล้วอะไรคืออะไรมันก็ไม่รู้นะคะ ตัวนี้บอกเลยขายจากประสบการณ์แล้วไม่คิดว่าจะเอายี่ห้ออื่นมาขาย ปิดนะคะ ปิดการโทรของเจ้าของแบรนด์ของยี่ห้ออื่นฟีน่าไม่ได้ ถูกว่าจ้างให้มาทำคลิป คือมันถ้า คือจะบอกว่าฟีน่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ในปัตตานี นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้ลูกค้านวดต่อเนื่องทุกวันติดต่อกันสักประมาณ 4 5 หรือ 7 วัน ลูกค้าจะรู้สึกได้เลยว่ามันคุ้มมาก มันเพิ่มขนาดขึ้นมา บางคนฟีน่าพี่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ1 นิ้ว คือบางคนได้ทั้งใหญ่แล้วก็ยาว บางคนได้อันไหนมาก่อนขึ้นอยู่กับการนวดแต่ละคน ซึ่งใครที่อยากเพิ่มขนาดในด้านความยาว ก็สามารถสอบถามกับฟีน่าได้นะคะ ใครที่อยากเพิ่มขนาดในด้านความใหญ่ก็สามารถสอบถามได้เหมือนกัน ใครอยากได้ทั้งสองแบบก็สอบถามได้เหมือนกัน ตัวนี้สำหรับใครที่ อยากเพิ่มขนาดนะคะ มันไม่มีผลข้างเคียงจริงๆ แล้วใครที่สั่งซื้อฟีน่าที่บ้าน มีเด็ก มีลูก มีหลานนะคะ แล้วมีเมีย มีเพื่อน มีพี่ มีน้อง แล้วไม่อยากให้คนอื่นรู้นะคะ ก็สามารถแจ้งให้ฟีน่าทราบว่าฟีน่าพี่อยากให้เราแกะ นะคะ แกะสติกเกอร์ <laughs> แกะสติกเกอร์ออกมานะคะ เราก็แกะให้ มันก็แสดงว่าลูกค้าจะได้แบบโป๊ะๆนะคะ อะไรประมาณนี้ บอกเลย 1 ขวดนี้ปริมาณ 30 มิล ถ้าลูกค้าใช้ทุกวันจริงๆ ต่อเนื่องต่อเนื่องทุกวันคือมันคุ้มมาก ได้ทั้งเพิ่มขนาดใหญ่แล้วก็ยาว แล้วความอึดทนนานมันจะตามมา อันนี้คือประเด็น แต่ฟีน่าไม่อยาก คือเอาง่ายๆเลยใครที่มีปัญหาในด้านไม่อึดไม่ทนมีกิจกรรม เสร็จเร็วนะคะ สามารถใช้ตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็เป็นสเปรย์ เป็นยี่ห้อ เป็นแบรนด์เดียวกันนะคะ สเปรย์ฉีด ใครที่สนใจสเปรย์ฉีดนะคะ ขอพ่นหน่อยแป๊บนึง เห็นปะ โอ้ยเสียดาย เสียดาย เสียดายนะ เนี่ยเป็นขวดที่เราใช้คือมันคือชีวิตจริงใครที่อยากมีความสุขในด้านบนเตียงหรือมีปัญหา บางคนมีปัญหาไม่อึดไม่ทน คือจะบอกว่าผู้ชายคุณกำลังเป็นผู้ชายนะคะ เป็นหัวหน้า ครอบครัวคือแล้วแต่อะไรมันจะเชื่อมโยงกันขนาดนี้คือจะบอกว่าในเรื่องบนเตียงในเรื่องความรักคุณก็ต้องดูแล ไม่อึดไม่ทน แข็งตัวช้าไม่เต็มที่แล้วมีกิจกรรมนี้แบบโอ้โห บางผู้หญิงก็โมโหอารมณ์เสียนะคะ อีกอย่างเลยก็คือ ขนาดไม่เพียงพอมีเกิดมาขนาดเล็กสั้นนะคะ แล้วยังไม่เปิดใจบอกเลยตัวนี้หลายคนนะคะฟีน่าอยู่ปัตตานี อยู่แถวเมือง อยู่แถวน้ำดำอยู่แถวบ่อทอง นะคะ อยู่แถวดอนรัก คือลูกค้าส่วนมากจะเป็นผู้หญิงรุ่นแม่หรือใครก็ตามก็คือเป็นหน้าที่เมียนะคะ โทรมาสั่งฟีน่ามาส่งให้พี่ได้ไหมนะคะ พี่อยากให้สามีพี่ใช้ยี่ห้อของหนูบ้าง คือแกใช้มาหลายยี่ห้อแล้วมันไม่เห็นผล แล้วของหนูมันจะเห็นผลหรือเปล่า บอกเลยทุกคน รักเราได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ตัวนี้เอาไว้นวดนวดติดต่อกันประมาณ 4-5 วันน่ะ ก็เริ่มรู้สึกเลยค่ะว่ามันอวบขึ้นมันเพิ่มขนาดขึ้นมันใหญ่ขึ้นมันยาวขึ้นนะคะ วิธีใช้เมื่อกี้ฟีน่าก็แจ้งแล้วใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็ทักมา ใครที่สนใจอยากดูคลิปไม่ใช่สิใครที่สนใจอยากดูรีวิวนะคะ ก็สามารถกดใต้ลิงก์นี้ได้เลย สั่งซื้อก็กดใต้ลิงก์นี้ได้เลย เดี๋ยวฟีน่าจะปักหมุดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทิ้งลิงก์ไลน์ให้นะคะ1ขวดนะคะ แจ้งราคานะคะ1ขวดราคา850 บาท ใช้แล้วเพิ่มขนาดคุณไม่มีวันผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจอยากเพิ่มขนาด850 บาท ส่งฟรีสำหรับคนที่โอนนะ แต่แล้วถ้าลูกค้าชอบถามว่าฟีน่าตอนนี้พี่เห็นผลแล้ว พี่เพิ่มขนาดแล้ว พี่อยากทำให้มันถาวร มันอยู่เพิ่มขนาดแบบนี้เท่ๆแมนๆสวยๆแบบนี้ไปอีกหลายๆเดือนหลายๆปีต้องทำยังไงฟีน่าบอกเลย เอาขวดที่2แล้วใช้แบบวันเว้นวันนะคะ อย่างน้อยลูกค้าก็จะได้สอนตัวเองว่าเรามีการนวด1วันนะ เรามีการหยุด1วันนะ นวด นวดไม่นวด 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 เท่ากับว่าขวดที่2ลูกค้าใช้แบบประหยัดก็คือมันจะได้ประมาณ2เดือนกว่าจะหมด แล้วถ้าใครที่อยากให้มันถาวรอีกก็สั่งขวดที่3หมดแล้วสั่งเลย อะไรประมาณนี้ ซึ่งขวดที่3เนี่ย ก็จะสอนว่านวด1วันแล้วก็หยุด2วัน เท่ากับว่าขวดที่3นวด3วันนวด1ครั้งนะคะ เท่ากับว่าประมาณ3เดือนกว่าจะหมดก็ประมาณ100กว่าวัน คือคุ้มมากขอผู้ชายแล้วแต่อายุแค่ไหนก็ตาม อายุ18ปีขึ้นไปอ่ะจนถึง60ปี60ปีขึ้นไป ยังเป็นลูกค้าของฟีน่าแล้วฟีน่าส่งของทุกวันนะคะ ส่งของทางไปรษณีย์บางทีก็แฟลตบางทีก็เคอรี่ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะ ใครที่สนใจอยากเพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายให้ใหญ่ยาวนะ บอกเลยแนะนำตัวนี้มาก หลายคนใช้มาหลายยี่ห้อแล้วมันไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช้ตัวนี้บอกเลย ได้ทิปหลายคนแล้วนะฟีน่าได้ทิปกับเขาเรียกว่าอะไรกับสินค้าตัวนี้กับลูกค้าที่กำลังใช้ตัวนี้หลายคนมาก บางคนเป็นผู้กองเป็นหัวหน้าเป็น ตำรวจโน่นนี่นั่น ยศสูงสูงนะคะ แล้วใช้ไปฟีน่าบอกเลยขอให้บอกต่อคือก็บอกต่อนะคะ คือเราก็ยิ่งขายดีขายดีคือลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอ่ะมีของดีพกไว้เถอะค่ะ มีของดีเก็บไว้เถอะค่ะ ใช้ไปนานๆ มันจะได้ดี มันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มขนาดได้ยาวนานนะคะ คนที่เป็นเมีย คนที่เป็นแฟน คนที่รักเราคือเขาก็จะหลงไหลที่เราพัฒนาตัวเองได้นะคะ แจ้งราคานะคะ1ขวดนะคะ850 บาท เพิ่มขนาดได้อย่างชัดเจนก็คือ 2 ขวด 1650 บาทนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากได้ 3 ขวดนะคะ ในราคา 2,550 บาท แล้วเลือกไว้เลย ว่าอยากได้ของแถมอะไรยาอึดทนนาน น้ำมันนวดขวดเล็ก หรือสเปรย์อึดทนนาน นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากเพิ่มขนาดนะคะ บอกเลยเป็นตัวแทนจำหน่ายจริงๆ แล้วไม่คิดว่าจะหยุดขาย ไม่คิดว่าจะเอายี่ห้ออื่นมาขาย เดี๋ยวลูกค้าที่ใช้แล้วเห็นผล เดี๋ยวแกก็จะสับสน นี่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฟีน่าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ใต้นี้ได้เลย หรือแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ จะสั่งซื้อหรือไม่สั่งซื้อก็แล้วแต่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้า สอบถามกันไปมาเป็นข้ามวันเป็นข้ามเป็นสัปดาห์ แต่ยังไม่สั่งซื้อก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับลูกค้า เพราะว่าถ้าไม่สั่งซื้อไม่มีน้ำมันดีๆเอาไว้นวดอ่ะ มันก็ไม่เพิ่มขนาดบอกเลยไม่ได้คู่นะ เป็นเรื่องจริงใครที่สนใจอยากเพิ่มขนาดนะคะ แนะนำเลยน้ำมันนวดตัวนี้เป็นสูตรนำเข้าจากมาเลเซีย ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็โทรมาได้เลยที่ 0980591323 ย้ำนะคะ 0980591323 ฟีน่ารับสายเอง คือจะบอกมาว่า ตอนนี้ฟีน่ากำลังท้องอยู่กำลังแพ้ท้องอยู่ บางทีฟีน่าอาจจะตอบไลน์ช้านิดนึง <laughs> อะไรประมาณนี้ แต่ถ้ายังไงก็ตอบอยู่ดีนะคะ ถ้ามีอะไรก็ทักมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ โทรมาฟีน่าพี่สนใจน้ำมันอูฐ1 ขวด หรือว่า 2 ขวด หรือว่า 3 ขวดก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แจ้งชื่อที่อยู่นะคะ แล้วแจ้งมาว่าจะโอนหรือเก็บเงินปลายทางนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ น้ำมันอูฐน้ำมันนวดเพิ่มขนาดใหญ่ยาวนะคะ การันตีเลยค่ะ